พบช้างซ่าสองตัวกำลังทำยุทธหัตถีกัน
Run.
ศึกวันแดงเดือด อุ๊ย ไม่ใช่ หรือว่าศึกวันดวลเดือด เอ ก็แรงไปนะ ศึกการประลองครั้งนี้เราไม่รู้ว่าข้อตกลงของเขาทั้งคู่คืออะไร แย่งชิงความเป็นผู้นำโขลง ใครแพ้ก็ถอยไป หรือว่าแย่งชิงสาวตามกลไกของธรรมชาติ ผู้ชนะจะได้ครอบครองใจเธอ นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ช้างชนช้างจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่นะครับ เป็นการดวลกันระหว่างพ่อใหญ่ของน้องมีนา กับพายหล่อที่ไร้ชื่อมีลักษณะตัวเด่นชัดคือหูซ้ายฉีกขาด แต่ถ้าถามผมว่าพ่อใหญ่ของมีนาคือตัวไหน ผมไม่ทราบเลยครับ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยไม่ได้แจ้งและก็บอกผมไว้ ดูสายตาของทั้งคู่สิครับ คมกริบ เชื่อเฉือนคู่ต่อสู้ด้วยสายตาชนิดที่ว่ามองตาไม่กระพริบ มีจังหวะชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะกันหนักมาก ไม่มีใครรีบเร่งเข้าหาคู่ต่อสู้ ผมเชื่อว่าทั้งสองรู้จังหวะการโจมตีดีครับ แล้วก็กำลังเล็งไปที่จุดอ่อนของคู่ต่อสู้ ใครเข้าก่อนอาจจะพลาดได้ เขาคงคิดในใจ ใจเย็นๆ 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 ผมเนี่ยขนหน้าแข้งลุกเลยครับ ได้แต่คิดในใจ พ่อพลาย อย่าตีกันเลย คุยกันดีๆ นักรบเนี่ยไม่ต้องใช้กำลัง ให้ใช้สมองเนี่ยปราบศัตรู ให้คิดไว้ว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร ครั้งหน้าเนี่ยเราจะต้องกลับมาปราบมารอีกครั้ง เรามาดูคลิปการต่อสู้ของพ่อพลายกันครับ การต่อสู้เป็นไปอย่างนิ่มนวล อ่อนช้อย จังหวะการชิงไหวชิงพริบเหมือนกับนัดกันมาก่อน การต่อสู้เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงงากระทบกับงาเริ่มดังขึ้นเป็นจังหวะ มีทั้งจังหวะลุกและก็จังหวะพัก เราเนี่ยกำลังลุ้นกับการต่อสู้ในครั้งนี้กันอยู่นะครับ แต่เขาทั้งสองก็หยุดการต่อสู้ลง แล้วก็หันมาบอกตากล้องว่า พวกเราอ่ะเล่นกันครับ แล้วทั้งสองก็เดินจากไป เหลือเพียงแค่รอยยิ้มของตากล้องครับ นี่เป็นธรรมชาติของสัตว์ป่านะครับ ซึ่งลักษณะการเล่นแบบนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับสภาวะเวลาในช่วงเวลานั้นๆนะครับดูจากคลิปแล้วเนี่ยทั้งคู่ไม่อยู่ในภาวะตกมันครับ เขาเล่นกันแบบนี้เป็นรูปแบบของธรรมชาติตามสายพันธุ์ของเขาเลยครับ เลยไม่มีความรุนแรงให้เราเห็น พอเขาหยอกล้อกันเสร็จเขาก็เดินหายเข้าไปยืนหัวเราะอยู่ในป่าแล้วล่ะครับ หลอกมนุษย์ได้สบายใจจัง นี่คือจินตนาการของผมที่มีต่อสัตว์ป่าในระบบของธรรมชาตินะครับ เป็นความสุขที่สร้างได้ถ้าเราช่วยกันดูแล เพราะว่าป่าคือบ้านของสัตว์ป่า คลิปนี้ถูกบันทึกไว้โดยพี่สมพงษ์สุโขพันธ์ จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ ขอบคุณครับพบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ